ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์รายวิชาคณิตศาสตร์ของชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 นะคะ วันนี้ครูฝนจะมาสอนในเรื่องของการหารตอนที่ 2 แล้วนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ เรามาสรุปการหารจำนวนเต็มด้วยจำนวนเต็มก่อนนะคะ ตัวตั้งหารด้วยตัวหารจะเท่ากับผลหารค่ะ ก็คือ a หาร b จะเท่ากับ c นั่นเองค่ะโดยที่ b ไม่เท่ากับ 0 ค่ะ หรือ b คูณ c เท่ากับ a ค่ะ จำนวนเต็มบวกหารกับจำนวนเต็มบวกจะเท่ากับจำนวนเต็มบวกค่ะ จำนวนเต็มลบหารกับจำนวนเต็มลบจะได้จำนวนเต็มบวกค่ะ จำนวนเต็มลบหารจำนวนเต็มบวกจะได้จำนวนเต็มลบค่ะ จำนวนเต็มบวกหารด้วยจำนวนเต็มลบจะได้จำนวนเต็มลบค่ะ ต่อมานะคะ เรามาทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ ข้อ 1 มาดูพร้อมกันนะคะ วงเล็บ 10 คูณกับลบ 6 วงเล็บปิดหารด้วย 4 อันดับแรกต้องทำอะไรก่อนคะ ทำในวงเล็บก่อนใช่ไหมคะ 10 คูณกับลบ 6 คำตอบต้องติดลบค่ะ คำตอบคือลบ 60 ค่ะ แล้วหารด้วย 4 4 คูณอะไรแล้วได้ลบ 60 คะลบ 15 นั่นเองค่ะ ต่อมาข้อ 2 ค่ะ ลบ 54 บวกด้วยลบ 9 แล้วทั้งหมดหารด้วย 7 ใช่ไหมคะ ลบ 54 บวกกับลบ 9 ทำไมคะ เป็นจำนวนเต็มลบทั้ง 2 อันเลย เอามาทำไมกันคะนักเรียน เอามาบวกกัน คำตอบที่ได้ต้องติดลบค่ะ ได้คือลบ 63 ค่ะ แล้วหารด้วย 7 ค่ะ ลบหารบวกคำตอบต้องติดลบค่ะ7คูณอะไรแล้วได้ลบ 63 คะ ลบ 9 นั่นเองค่ะ ต่อมาข้อ 3 ค่ะ ลบ 200 หารด้วย 13 ลบกับ 53 ค่ะ เราก็เขียนลบ 200 ไว้ก่อนเลยใช่ไหมคะ หารด้วยทำในวงเล็บก่อนนะคะ 13 ลบกับ 53 ค่าสมบูรณ์ของลบ 53 มากกว่า 13 ดังนั้นคำตอบที่ได้ต้องติดลบค่ะ เอา 53 ลบกับ 13 ได้ลบ 40 ค่ะ ต่อมาลบ 200 หารด้วยลบ 40 ลบหารลบคำตอบต้องเป็นบวกค่ะ 40 คูณอะไรแล้วได้ 200 คะ คูณ 5 ค่ะ คำตอบคือ 5 นั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ มาดูข้อ 4 ต่อเลยนะคะ 169 หารด้วย 47 บวกด้วยลบ 60 ค่ะ ทำในวงเล็บก่อนนะคะ 47 บวกกับลบ60ค่าสมบูรณ์ของจำนวนเต็มลบมากกว่าจำนวนเต็มบวกดังนั้นคำตอบที่ได้ต้องติดลบนั่นเองเอา60ไปลบ47ได้ลบ13ค่ะ169หารด้วยลบ13คำตอบที่ได้ต้องทำไมคะบวกหารลบคำตอบต้องเป็นลบ ลบ13คูณอะไรแล้วได้169ค่ะ ลบ13นั่นเองค่ะ ต่อมาข้อ5ค่ะ225หารด้วยลบ15แล้วคูณด้วยลบ3ทำในวงเล็บก่อนเลยนะคะคำตอบบวกหารลบคำตอบต้องติดลบใช่ไหมคะ ลบ15คูณอะไรแล้วได้225คะ ได้ลบ15นั่นเองค่ะแล้วคูณด้วยลบ3ต่อมาลบคูณลบจะกลายเป็นบวกค่ะ15คูณ3ได้45นั่นเองค่ะ ข้อ6มี2วงเล็บใหญ่ใช่ไหมคะเลือกทำทีละวงเล็บก่อนนะคะ ลบ144หารด้วย3หารด้วยลบ78หารด้วยลบ13ทำในวงเล็บแรกก่อนเลย ลบ144หารด้วย3 3คูณอะไรแล้วได้ลบ144ค่ะ ลบ48นั่นเองค่ะต่อมาทำในวงเล็บหลังค่ะลบ78หารด้วยลบ13ลบหารลบคำตอบออกมาเป็นบวก13คูณอะไรแล้วได้78คะ6นั่นเองค่ะ แล้วจับ2ตัวนี้มาทำไมกันคะหารกัน ลบหารบวกคำตอบต้องติดลบ6คูณอะไรได้48คะ ลบ8นั่นเองค่ะ ต่อมามาดูแบบฝึกหัดข้อ2ใหญ่กันเลยค่ะให้ A B และ C เป็นจำนวนเต็มซึ่งปรากฏบนเส้นจำนวนในแต่ละข้อต่อไปนี้ ถ้า C เท่ากับ A หาร B แล้ว C อยู่ในตำแหน่งที่สมเหตุสมผลหรือไม่ ถ้าไม่สมเหตุสมผลจงหาว่า C ควรอยู่ตำแหน่งใดนะคะเรามาดูว่า A B C อยู่ในตำแหน่งนี้ถูกต้องหรือเปล่านะคะมาดูข้อ1ค่ะ ข้อ1เขากำหนดมาให้ว่า B อยู่ตรงนี้ A อยู่ตรงนี้แล้วก็ C อยู่ตรงนี้อันดับแรกเลยเราอยากรู้ว่ามันจะอยู่ตรงนี้จริงไหมเรา ใช้การแทนค่าค่ะ A เราแทนเป็นอะไรดีคะ ครูฝนแทนเป็น8ค่ะ B แทนเป็นอะไรดีคะ ครูฝนแทนเป็น4ค่ะเพื่อที่จะได้ทำไมคะหารแล้วลงตัวนั่นเองค่ะ8หาร4 4คูณอะไรได้8คะ2นั่นเองคำตอบของ C ต้องเป็น2ดังนั้น C อยู่ตรงนี้ถูกหรือผิดคะ จริงๆแล้ว C ต้องอยู่ตรงไหนคะตรงนี้นั่นเองดังนั้น C อยู่ตรงนี้คำตอบคือ ผิดค่ะ ต่อมาข้อ2ค่ะ A อยู่ทางซ้ายมือแบบนี้แสดงว่า A ต้องเป็นจำนวนเต็มลบแน่นอนใช่ไหมคะ A ต้องทำไมคะ A อยู่ตรงนี้แสดงว่า A ต้องน้อยกว่า B ใช่ไหมคะพอยิ่งจำนวนเต็มลบยิ่งเข้าใกล้ศูนย์ยิ่งทำไมคะมีค่ามากดังนั้น A ครูฝนให้เป็นลบ5ค่ะ B ครูฝนให้เป็นลบ1ค่ะ ดังนั้นคำตอบที่ได้ต้องเป็นอะไรคะ C ต้องเป็น5นั่นเองเพราะลบ5หารลบ1ได้5 C ควรจะอยู่ตรงไหนคะตรงนี้แต่ C ดันไปอยู่ตรงนี้แสดงว่าคำตอบทำไมคะ ผิดค่ะตำแหน่งของ C ผิดนั่นเองค่ะ ต่อมาข้อ3ค่ะ ให้ A เป็นจำนวนเต็มอะไรคะเต็มบวกเพราะอยู่ทางขวามือของ0ส่วน B และ C เป็นจำนวนเต็มลบเราลองมาแทนค่ากันค่ะ ครูฝนให้ A เป็น320ค่ะ B เป็นลบ80เวลากำหนดตัวเลขต้องให้มันหารแล้วลงตัวนะคะ320หารกับลบ80คำตอบที่ได้คือลบ4ค่ะ ดังนั้น C ต้องอยู่ตรงไหนคะต้องอยู่ระหว่างนี้แต่ C ไปอยู่ตรงไหนไปอยู่ตรงนี้แสดงว่าข้อ3สมเหตุสมผลไหมคะ ไม่สมเหตุสมผลนั่นเองค่ะ มาดูแบบฝึกหัดกันต่อค่ะข้อ3เมื่อเวลา 9 นาฬิกาจุ๊บแจงได้แล่นเรือออกไปทำงานยังเกาะแห่งหนึ่งเขาสังเกตว่าในขณะที่ออกไปนั้นน้ำทะเลอยู่ในระดับเดียวกับท่าเทียบเรือพอดีแต่เมื่อจุ๊บแจงกลับมาจากเกาะในเวลา 15 นาฬิกาปรากฏว่าน้ำทะเลอยู่ในระดับ-6 เมตรจากท่าเทียบเรือเขาจึงต้องนำบันไดมาพาดเพื่อขึ้นจากเรืออยากทราบว่าในช่วงเวลา 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาน้ำทะเลเพิ่มขึ้นหรือลดลงเฉลี่ยกี่เมตรต่อชั่วโมง เรามาดูกันนะคะ เมื่อเวลา 9 นาฬิกานะคะน้ำทะเลเนี่ยอยู่ในระดับเดียวกับท่าเทียบเรือพอดีใช่ไหมคะอันนี้คือท่าเทียบเรือน้ำทะเลอยู่ในระดับท่าเทียบเรือพอดีนะคะ เมื่อเวลา 15 นาฬิกาทำไมคะ น้ำทะเลลดลงไปลบ6เมตร ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะลดลงนะคะ ลดลงไปลบ6เมตร เวลาผ่านไป6ชั่วโมงนะคะ อยากทราบว่าน้ำทะเลจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงเฉลี่ย กี่เมตรต่อชั่วโมง เราทำไมดีคะ เอาลบ6ที่ระดับน้ำลดใช่ไหมคะไปหารกับ เวลาผ่านไป6ชั่วโมงก็จะได้ลบ6หาร6คำตอบต้องทำไมคะติดลบกลายเป็นลบ1นั่นเองใช่ไหมคะ น้ำทะเลเลยทำไมคะลดลงเฉลี่ย1เมตรต่อชั่วโมงนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะข้อ 4 ค่ะ กราฟต่อไปนี้แสดงอุณหภูมิต่ำสุดและสูงสุดในสัปดาห์หนึ่งของหมู่บ้านแห่งหนึ่งค่ะ สีชมพูนี้คืออุณหภูมิสูงสุดค่ะสีฟ้าคืออุณหภูมิต่ำสุดนะคะกราฟนี้มีตั้งแต่วันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์นะคะ แล้วก็แกน y ของเราเป็นอุณหภูมิหน่วยเป็นองศาเซลเซียสนะคะ เรามาดูซิอุณหภูมิของ สีชมพูอุณหภูมิสูงสุดของวันอาทิตย์คือ4องศาเซลเซียสวันจันทร์คือ3องศาเซลเซียสวันอังคารคือ2ใช่ไหมคะวันพุธคือ3วันพฤหัสคือ3วันศุกร์คือ -1 เพราะมาทำไมคะ ลดลงต่ำลงมาทาง0ใช่ไหมคะลดลงมา -1 แล้วก็วันศุกร์ทำไมคะ0ไม่นะคะ ต่อมาค่ะอุณหภูมิต่ำสุด ของวันอาทิตย์คือ2องศาใช่ไหมคะวันจันทร์คือ -1 เพราะลงมาข้างล่างนะคะต่ำกว่า0จะทำไมคะเป็นจำนวนเต็มลบนั่นเองนะคะ วันอังคารคือ -2 วันพุธคือ -1 วันพฤหัสคือ -3 วันศุกร์คือ -5 แล้ววันเสาร์ก็คือ -4 นั่นเองค่ะ เรามาตอบคำถามดูนะคะเขาบอกว่าจากกราฟจงตอบคำถามต่อไปนี้ข้อ 1 ในสัปดาห์นี้มีอุณหภูมิสูงสุดเฉลี่ยเท่าไหร่ อุณหภูมิสูงสุดของเราคือสีอะไรคะสีชมพูคำว่าเฉลี่ยหมายความว่าอะไรคะเอาอุณหภูมิของแต่ละวันมาบวกกันแล้วทำไมคะ หารด้วย จำนวนวันทั้งหมดใช่ไหมคะ จำนวนวันทั้งหมดมีกี่วันคะ วันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์มีทั้งหมด7วันดังนั้นเราก็เอาอุณหภูมิของแต่ละวันมาบวกกันแล้วหารด้วย7นั่นเองค่ะเอา4ไปบวก3บวก2บวก3บวก3บวก -1 บวก0แล้วหารด้วย7คำตอบคือ14หารด้วย7เท่ากับ2นั่นเองค่ะดังนั้นในสัปดาห์นี้มีอุณหภูมิสูงสุดเฉลี่ยคือ2องศาเซลเซียสค่ะ ต่อมาค่ะข้อ4อยู่เหมือนเดิมนะคะ ข้อ4ใหญ่อยู่เหมือนเดิมมาดูข้อ2ย่อยนะคะเขาบอกว่า ในสัปดาห์นี้มีอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ยเท่าไหร่เมื่อกี้ถามสูงสุดคือสีชมพูใช่ไหมคะแสดงว่าต่ำสุดของเราคือสีฟ้าเอาอะไรคะ เอา2บวกกับ -1 บวกกับ -2 บวกกับ -1 บวกกับ -3 บวกกับ -5 แล้วก็บวกกับ -4 แล้วหารด้วย7เหมือนเดิมแบบข้อ1เลยใช่ไหมคะก็จะได้-14หารด้วย7ค่ะลบหารบวกคำตอบต้องติดลบคำตอบคือ-2นั่นเอง ดังนั้นในสัปดาห์นี้มีอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ยคือ-2องศาเซลเซียสค่ะ ยังไม่จบนะคะในข้อ4ใหญ่มีข้อ3ข้อ4และข้อ5ต่อนะคะ มาดูเลยค่ะว่าเขาถามอะไรนะคะข้อ3วันศุกร์มีอุณหภูมิเฉลี่ยเป็นเท่าไหร่ เฉลี่ยหมายความว่าอุณหภูมิของวันศุกร์เนี่ยมันจะมีอุณหภูมิสูงสุดกับอุณหภูมิต่ำสุดใช่ไหมคะ อุณหภูมิสูงสุดของวันศุกร์คือ-1อุณหภูมิต่ำสุดของวันศุกร์คือ-5เอาอะไรคะ เอา-5ไปบวกกับ-1ใช่ไหมคะ แล้วเอาไปทำไมคะหารด้วย2เพราะว่าเขาถามอุณหภูมิเฉลี่ยใช่ไหมคะเอา2ตัวนี้ไปบวกกันแล้วหารด้วย2 -1บวกกับ-5ได้-6 -6หาร2ได้-3นั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะข้อ4อุณหภูมิเฉลี่ยของวันใดสูงที่สุด อันนี้เขาถามของแต่ละวันอุณหภูมิเฉลี่ยของแต่ละวันแล้วก็ดูว่าวันใดสูงที่สุดดังนั้นเราต้องหาตั้งแต่วันไหนคะวันอาทิตย์จนถึงวันเสาร์ใช่ไหมคะ วันอาทิตย์เอาอะไรคะ เอา2ไปบวก4แล้วทำไมคะหารด้วย2ได้เท่ากับ3นั่นเองค่ะ วันจันทร์เอา3ไปบวกกับ-1จะได้เท่ากับ2แล้วเอาไปหาร2ได้1ค่ะวันอังคารเอา2ไปบวกกับ-2แล้วก็หาร2จะเท่ากับ0ค่ะวันพุธเอา3ไปบวกกับ-1ได้2 2หาร2เท่ากับ1ค่ะ วันพฤหัสเอา3ไปบวกกับ-3ได้0 0หาร2มีค่าเท่ากับ0ค่ะ วันศุกร์เมื่อกี้เราหาไปแล้วใช่ไหมคะเอา-5ไปบวกกับ-1แล้วหารด้วย2คำตอบคือ-3ค่ะวันเสาร์เอา-4ไปบวก0คำตอบคือ-4แล้วเอาไปหาร2ได้-2นั่นเองค่ะ แล้วเอาทั้งหมดนี้มาทำไมกันคะ มาดูว่าอุณหภูมิเฉลี่ยวันใดสูงที่สุดวันไหนคะ วันอาทิตย์นั่นเองค่ะ ต่อมาข้อ5ค่ะอุณหภูมิเฉลี่ยของสัปดาห์นี้เป็นเท่าไหร่ เมื่อกี้เราหาอุณหภูมิเฉลี่ยไปแล้วเขาถามของสัปดาห์นี้เราก็ต้องเอาทั้งหมดนี้มาบวกกันใช่ไหมคะเอา3บวก1บวก0บวก1บวก0บวก-3บวก-2แล้วหารด้วย7เพราะถามว่าอุณหภูมิเฉลี่ยนะคะ ก็จะเท่ากับ0หารกับ7 0หารกับ7มีค่าเท่ากับ0นั่นเองค่ะ ยากไหมคะไม่ยากเลยนะคะ ต่อมาค่ะท้าทายความคิด จงหาค่าของ1บวก2คูณ6ลบ18หารด้วย2ลบกับ3ลบ2คูณ0ค่ะ นักเรียนเคยเรียนในระดับประถมศึกษาในเรื่องของการบวกลบคูณหารโดยที่ไม่มีวงเล็บมาแล้วใช่ไหมคะเราลองมาทบทวนกันนิดหนึ่งนะคะอันดับแรกเลยทำในไหนก่อนคะ ทำใน วงเล็บก่อนเลยใช่ไหมคะก็จะกลายเป็น3ลบ2จะเท่ากับ1แล้วก็เขียนไว้เหมือนเดิมก่อนเลยนะคะต่อมามีบวกมีคูณมีลบมีหารมีลบมีคูณทำในไหนก่อนคะ ทำคูณทำหารและทำคูณตรงนี้ก่อนเลยนะคะกลายเป็น เท่าไหร่คะ6คูณ2กลายเป็น12 18หาร2ได้9แล้ว1คูณ0ได้0เครื่องหมายที่อยู่ข้างหน้าเขียนเหมือนเดิมนะคะ ก็จะได้1บวกกับ12ลบ9แล้วก็ลบ0ค่ะ1บวกกับ12ได้13 13ไปลบ9แล้วก็ลบ0คำตอบคือ4นั่นเองค่ะ ยากไหมคะ ไม่ยากเลยนะคะมาดูต่อเลยค่ะ จงหาค่าของ5บวก5คูณ5ลบ5หาร5อันดับแรกทำไงก่อนคะ ไม่มีวงเล็บแบบนี้ทำจากคูณกับหารก่อนเลยใช่ไหมคะที่เหลือเขียนเหมือนเดิมนะคะ5บวกกับ5คูณ5ได้25 5หาร5ได้1ลบอยู่เหมือนเดิมนะคะกลายเป็น5บวกกับ25ได้30แล้วเอาไปลบกับ1 30ลบ1ได้29นั่นเองค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ วันนี้นะคะครูฝนจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า52กับหน้า53ลงในสมุดคณิตเล่ม2นะคะ ครั้งหน้าเราจะเรียนในเรื่องของสมบัติการบวกและการคูณของจำนวนเต็มนะคะเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะบ๊ายบาย